โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ตะลุยโจทย์ เอ็น แอล สอง นะครับ day ที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าน้องๆ คนไหนเนี่ยรีบนะครับ หรือว่าเวลาน้อยเนี่ยสามารถกรอไปในช่วงนาทีสุดท้ายนะครับ เพื่อฟังสรุปแล้วก็ฟังเฉลย แล้วก็ประเด็นสำคัญได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าน้องๆ คนไหนเนี่ยที่พอมีเวลานะครับ อยากให้ลอง pause วิดีโอนะครับ ลองคิดเองทำเองก่อนนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยไปฟังเฉลยพร้อมกันเลยนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ ชายนะครับปวดแขนล้าวไปที่บริเวณมือนะครับ มีชาบริเวณนิ้วโป้งและหลังมือข้างขวานะครับ ถามเรื่องว่ามี narrowing ของ intervertebral space ที่เท่าไหร่ แล้วก็ให้เป็นระดับมานะครับ อยากหลากหลายเลย โอเค อันนี้ก็ถามตรงๆอ่ะ เราต้องรู้ว่า เขาไม่ได้ถามวินิจฉัยของเรานะครับ แต่ว่ารู้แล้วว่ามันน่าจะมี nerve root compression นะครับ เราต้องรู้ว่า nerve root compression เนี่ย เกิดที่ระดับไหนนะครับถึงจะตอบข้อนี้ได้นั่นเองนะครับ อย่างแรกเนี่ยเราต้องต้องรู้ก่อนเวลาเวลาที่เกิด ตัวของ nerve root compression นะครับ ที่ระดับของ disc เนี่ยอ่าสมมุติถ้าเป็น อ่า แอล สี่ ต่อ แอล ห้า เนี่ย ให้จำไปเลยนะว่ามันจะอ่ามักจะเกิดบริเวณ ของตัวเลขล่างนะครับ สมมุติว่าถ้าเป็นปัญหาที่ แอล สี่ ต่อ แอล ห้า ก็คือจะ nerve root compression ที่ แอล ห้า นะครับ เป็นส่วนใหญ่นะ เป็นเป็นส่วนใหญ่นะครับ ทั้งทั้ง lumbar ทั้ง cervical เลยนะครับ นะครับจำตัวเลขนี้ไปเลยนะครับ สมมติปัญหาที่ ซี ห้า ต่อ ซี หก เนี่ยก็แสดงว่า compress ที่ ซี หก นะครับ โดยทั่วไปนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะ ต่อมาเราก็ต้องรู้ว่า พอมันมัน compress ที่ตัวเลขล่างใช่ไหมครับ เราต้องรู้ว่า เอ้ย dermatome ที่สำคัญนะ myotome ที่สำคัญ แล้วก็ reflex ที่สำคัญ ใน spinal level แต่ละ level เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอ่ะอันนี้พี่ก็เอามาที่สำคัญสำคัญนะ แต่ก็เยอะเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้าเป็น ซี ห้า เนี่ย ถ้าเป็น dermatome นะ dermatome คือ sensation นะครับ ซี ห้า เนี่ยก็บริเวณไหล่นะครับ แล้วก็อ่า lateral side ของ elbow นะ ซี หก จะเป็นนิ้วโป้ง อันนี้ต้องรู้นะ นิ้วโป้ง นิ้วโป้ง ซี เจ็ด นิ้วชี้ แล้วก็นิ้วกลางนะครับ ซี แปด เนี่ย นิ้วนาง นิ้วก้อยนะครับ ที หนึ่ง เนี่ยบริเวณ medial side ของ elbow นะครับ ที สี่ nipple นะครับ ที สิบ เนี่ย umbilicus นะครับ อันนี้ก็ควรรู้นะครับ แอล หนึ่ง เนี่ยนะครับ แอล หนึ่ง นี่คือบริเวณ inguinal นะครับ inguinal area ก็คือขาหนีบของเรานะครับ แอล สาม มีบริเวณ medial side ของ knee นะครับ แอล สี่ บริเวณ medial malleolus นะครับ medial malleolus นะ แอล ห้า เนี่ยจะเป็น first แล้วก็ second dorsal web space นะครับ นี่ เอส หนึ่ง จะเป็นบริเวณ อ่า บริเวณส้นเท้านะครับ แล้วก็ เอส สอง เอส สี่ เนี่ยบริเวณ perianal area นะครับ อันนี้ควรรู้นะครับ ควรรู้นะครับก็ ถ้าสมมติยังจำไม่ได้นะครับ พี่ว่าก็อย่างน้อยเอาเนี่ย ซี หก ซี เจ็ด ซี แปด ก่อนก็ได้นะ นิ้วโป้งนะครับเป็น ซี หก นะ นิ้วกลางกับนิ้วชี้เนี่ยเป็น ซี เจ็ด แล้วก็นิ้วนางนิ้วก้อยเป็น ซี แปด เนี่ยอย่างน้อยควรได้หน่อย เพราะหลักๆเนี่ยเวลามัน nerve root compression เนี่ยก็คงมักจะเกิดที่บริเวณ C C spine นะกับ lumbar spine นะ C เนี่ยก็เราก็รู้หก เจ็ด แปดไปแล้ว lumbar เนี่ย มันมักจะเกิดบริเวณเนี่ย แอล สี่ แอล ห้า เอส หนึ่ง อะไรเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ควรต้องรู้ แอล สี่ แอล ห้า เอส หนึ่ง ด้วยนะครับ แอล สี่ ก็คือ ตะตุ่มด้านในนะ medial malleolus นะครับ แอล ห้า ที่ first dorsal web space เนี่ยนะครับควรรู้นะ เอส หนึ่ง ก็ประมาณ ส้นเท้าของเราเนี่ยอันนี้ควรรู้เหมือนกันนะ รู้ไว้สองจุดนะครับ C กับ L นะครับ Myotome อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เพราะเวลาโจทย์ให้มามันก็จะให้ทั้ง เรื่องของ sensation เรื่องของ motor นะครับ แล้วก็ reflex ใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเราจำอะไรบางอันได้แล้วก็มาประติดประต่อกันเนี่ยมันก็จะพอรู้ระดับ นะครับ ของ ซี ห้า เนี่ยก็จริงๆก็จะได้ของของตัว deltoid ใช่ไหมก็จะมี shoulder abduction แล้วก็ มีของ bicep ด้วยก็มี elbow flexion นะครับ ซี หก ก็จะมี elbow flexion ด้วยนะ นะครับ นะเห็นว่า elbow flexion มันก็จะ overlap กัน ซี ห้า ซี หก นะครับ แล้วก็มี wrist extension ด้วยสำหรับ ซี หก นะครับ เห็นไหมส่วน ซี เจ็ด จะเป็น elbow extension ก็หรือ tricep นั่นเองนะ ซี แปด finger flexion นะครับ ซี แปด finger flexion ที หนึ่ง เป็น finger abduction นะครับ นะจริงๆ อันนี้ก็ควรรู้นะครับ รู้เลยนะ อืมแต่อาจจะต้องท่องนิดนึงนะครับ อาจจะใช้วิธีการทำท่าทางไปด้วยในตัวก็ได้นะครับ เช่น สมมุติถ้าถ้า ซี หก elbow flexion นะครับ ซี เจ็ด elbow extension อย่างเงี้ย ซี แปด finger flexion นะครับ แล้วก็ ที หนึ่ง finger abduction อะไรเงี้ย ถ้าเราทำท่าทางไว้ด้วยจะได้ เสริมการจดจำนะครับ ส่วนบริเวณอ่า lumbar นะ lumbar ก็ แอล สอง เป็น hip flexion แอล สาม knee extension นะครับ แอล สี่ dorsiflex แอล ห้า เป็น big toe extension นะครับ แล้วก็ เอส หนึ่ง plantar flexion อ่ะก็อย่างเหมือนเดิมที่พี่บอกไปเราก็ควรรู้ C กับ L level นะครับ เพราะว่ามันเป็น เป็น common site ที่มันเกิดพวก compression ใช่ไหมครับ อืม ส่วน reflex นะอันนี้น้อยละ ซี ห้า เป็น bicep นะครับ ซี หก ก็เป็น brachioradialis reflex นะครับ จริงๆ มันก็ ซี ห้า ซี หก นะครับ มันก็ก้ำกึ่งก้ำกึ่งกัน แต่ว่าจริง ๆ มันมีหลายตำรานะ แต่อันนี้ก็ประมาณประมาณนะครับ ซี เจ็ด เนี่ยเป็น tricep นะครับ แล้วก็ แอล สี่ เป็น knee reflex แล้วก็ เอส หนึ่ง เป็น ankle reflex นะครับ ในความเป็นจริงมันอาจจะออกมาเป็น แอล สาม แอล สี่ เอส หนึ่ง เอส สอง อะไรประมาณนี้ก็ ก็คือประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้คือรูปนะครับที่ ที่บอกให้ดูนะ ทบทวนอีกทีนึงเห็นไหม ซี หก นิ้วโป้ง ซี เจ็ด ซี แปด เป็นไง นิ้วชี้นิ้วกลาง อ่า ซี แปด เป็นนิ้วนางนิ้วก้อยใช่ไหมครับ อืม สมมุติถ้าเป็นตัวบริเวณ lumbar นะ lumbar แอล สี่ เห็นไหม แอล สี่ ก็จะเป็น medial malleolus ใช่ไหมฮะ แอล ห้า เป็น first แล้วก็ second dorsal web space เอส หนึ่ง ก็จะประมาณประมาณส้นเท้า แล้วก็ lateral side ของของทาง plantar นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เราควรรู้ อันนี้ของ dermatome เนาะ อ่ะกลับมาข้อนี้นะครับ เขาบอกว่ามี narrowing ของ intervertebral disc space อะไร อันนี้ก็คำว่า narrowing intervertebral disc space น่าจะบอกถึงพวก degenerative นะครับ degenerative disease นะครับผม เพราะว่าจะมีการ narrowing ของ disc space เนี่ย นะ แล้วก็อาจจะมี spondylosis นะครับ เราไป compress อ่า nerve root นะครับ ตามตำแหน่งเนี่ยบอกว่าเป็นนิ้วโป้งนะครับ แล้วก็หลังมือด้านขวา นิ้วโป้งก็คืออะไรครับ ก็คือ ซี หก นั่นเองนะ นิ้วโป้ง ซี หก นะครับ นิ้วชี้นิ้วกลางเป็น ซี เจ็ด แล้วก็นิ้วนางนิ้วก้อยเป็น ซี แปด ข้อนี้เป็น ซี หก นะครับ ก็ต้องตอบที่มันเป็นระดับ ซี ห้า ซี หก เพราะว่า มันจะ compress ตัวเลขด้านล่างนะครับ เห็นไหม โดยสรุปนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าเวลามัน compress เนี่ย nerve root เนี่ยมันจะ compress ตัวเลขด้านล่างนะครับ และพอรู้ว่าตัว compress ตัวเลขด้านล่างแล้ว เราก็ต้องรู้ key ของ dermatome myotome แล้วก็ reflex ที่สำคัญนะ ข้อนี้ในโจทย์จริงๆเนี่ยอาจจะเสริมทั้งเรื่องของมอเตอร์ นะครับ เรื่องของ reflex มาด้วยอะไรเงี้ยนะครับ แต่ มันมีแค่ dermatome อันนี้เราก็พอตอบได้แล้วใช่ไหมล่ะครับ นะ นั่นก็ต้องไปท่องกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดยังจำอะไรไม่ได้เนี่ยก็อย่างที่พี่บอกท่อง บริเวณ C cervical level แล้วก็บริเวณ lumbar level ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดที่จะมี nerve root compression ได้ บ่อยที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าน้องๆคนไหนมีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดชอบเนี่ยพี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ ในตะลุยโจทย์ เอ็น แอล สอง ในที่ เจ็ดสิบห้า นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ